สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง
ไปกับแฟน
วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวอุปกรณ์ที่เราใช้ในการถ่ายคลิปแล้วก็รวมถึงถ่ายภาพต่างๆแล้วก็รวมแต่งภาพแล้วก็ตัดต่อวิดีโอด้วยว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรนะครับเพราะว่ามีคนถามมาเยอะว่าพี่ครับ
ใช้อุปกรณ์อะ
<laughs> ใช้อุปกรณ์
ไรพี่ใช้กล้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทำไมภาพสวยจังแล้วก็ถ่ายยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำนะครับว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยอุปกรณ์หลักๆเนี่ยพวกเรามีอะไรบ้างซึ่งวันนี้เราก็จะแบ่งหัวข้อที่คุยกันเนี่ยประมาณ3หัวข้อด้วยกัน1ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ถ่ายภาพกับถ่ายวิดีโอนี่คือหัวข้อแรกอันที่2ก็คือจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่พวกเราใช้แต่งภาพกับตัดต่อวิดีโอแล้วก็หัวข้อสุดท้ายคือจะเป็นพวก accessory อุปกรณ์พวกเล็กๆต่างๆพวกขาตั้งกล้องพวกแบตพวกเมมพวกอะไรประมาณนี้อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับเริ่มที่อุปกรณ์แรกของเราตัวไหนกัน
ตัวแรกนะคะ
เป็น
ก็จะเป็นตัวSJ Cam นะคะ
SJ Cam รุ่นอะไรครับ
รุ่นอะไรอะ
อันนี้เป็นรุ่น SJ6 Legend นะครับท่านผู้ชมราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทถึง 4,000 บาทนะครับช่วงที่เราซื้อมาประมาณเท่าไหร่แล้วนะ
4-5 ปีได้แล้วแหละตัวเนี้ย
ประมาณ 4-5 ปีนะครับประมาณนั้นแหละช่วงทำคลิปแรกๆเลยนะครับผู้ชมก็แบบไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอก็คุณภาพก็พอได้นะแต่มันก็สมกับราคามันนั่นแหละประมาณ 3-4 พันเนาะ
ส่วนตัวนี้นะคะที่เราใช้ส่วนใหญ่แล้วเราจะติดไว้ที่หน้าไอ้ตรง handlebar ตรงรถมอไซค์ข้างหน้าก็คือเหมือนกับว่าแบบเก็บบรรยากาศเวลาเราไปเพื่อความปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนแบบเผื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุเราก็จะป้องกันได้เนาะตัวที่2เราเป็น
จะเป็น GoPro
GoPro 8 Black ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ
8
14,500 บาทเราซื้อมาประมาณสักปีหนึ่งแล้วแหละGoPro 8 พอเราได้ตัวนี้มาเป็นกล้องหลักตัวนี้เราก็แบบไม่ได้เอาไปไหนนะไม่ได้ถ่ายอะไรเลยติดไว้แบบเพื่อความสบายใจเฉยๆตัวนี้คุณสมบัติของมันทำอะไรได้บ้าง1ก็คือถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นะครับคุณภาพของกันสั่นเนี่ยถือว่าดีมากนะครับท่านผู้ชมกันสั่นของ GoPro เนี่ยถือว่าคุณภาพดีมากแล้วก็ถ่าย time lapse พวกถ่ายอะไรต่างๆได้หมดนะครับถือว่าใครที่เป็นสาย vlogger หรือสายลุยๆหน่อยเนี่ยซื้อ GoPro ตัวเดียวจบนะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบสายมอไซค์แบบนี้ที่เหมือนเราแบบนี้ก็ถือว่าซื้อได้นะจบเหมือนกัน GoPro ตัวเดียวเนาะ
ตัวนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะติดไว้ที่หมวกกันน็อก
ติดที่หมวกกันน็อก
ของคนขับนั่นแหละก็คือแบบตัวนี้มันก็จะบันทึกเนาะบันทึกภาพวิวที่เราไปแล้วก็แบบภาพมันก็จะให้แบบความคมชัดมันโอเคอ่ะ
ถือว่าดีแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานพี่ครับก้อนหนึ่งเนี่ยใช้เวลาถ่ายได้นานเท่าไหร่ GoPro ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับซึ่งเวลาการถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยเราก็แบบเราไม่ได้ถ่ายตลอดตั้งแต่เริ่มจากออกจากบ้านไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมเนาะเราก็ถ่ายเป็นจังหวะเป็นซีนเป็นซีนไปว่าเฮ้ยบริเวณนี้หรือป้ายตรงนี้สวยแล้วก็ค่อยกดอัดกดอัดเนาะโอเคอันนี้คือจะเป็นกล้องถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Nikon D5600 อยู่ตรงนั้นเลย เราอัดคลิปอยู่นะครับเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ
ก็คือตัวกล้องอ่ะเราก็ใช้แบบอัดวิดีโอเรานะตอนนี้อยู่
ตอนนั้นราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทประมาณซื้อประมาณสัก 2-3 ปีได้แล้วแล้วก็จะมีเรื่องเลนส์พูดคุยเรื่องเลนส์อีกนิดหนึ่งก็คือเลนส์เนี่ยเรามี3ตัวนะครับทั้งหมด3ตัวตัวแรกก็คือจะเป็น 50 f 1.8 ก็คือสำหรับถ่ายสายซ้อนของเรานะครับถ้าอยากแบบอยากได้หน้าชัดหลังเบลออะไรประมาณนี้ถ้าอยากได้ภาพสวยๆส่วนตัวนี้จะเป็นเลนส์
ถ่ายรูป
kit เลนส์ kit ก็คือเลนส์ที่มากับกล้องนะครับเลนส์ที่มากับกล้องก็คือเขาแถมมาให้นั่นเองเป็น 18-55 นะครับ f 3.5 ถึง 5.6 แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน <laughs> ตัวหนึ่งติดกล้องนะครับเป็นเลนส์ 35 f 1.8 ซึ่งตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 5,500 ราคาจะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับก็ลองสอบถามร้านต่างๆดูพวก Big Camera World Camera หรือพวก Digital to Home อะไรประมาณนี้หรือ Easy Mall อะไรประมาณนี้ก็หลายๆร้านลองสอบถามดูราคาร้านไหนมันน่าสนใจเราค่อยเลือกเอาเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เราใช้ก็คือโทรศัพท์เนาะเผื่อแบบเวลาเราแบตหมดแบบเนี้ยเราใช้อยู่2ตัวก็คือตัวแรกก็คือเป็น XS แล้วก็ตัวที่2เป็น
แล้วก็
XR ก็
XR
iPhone 10 เหมือนกันเนาะก็เผื่อแบบแบต GoPro เราหมดอะไรประมาณนี้แล้วเราอยากได้มุมภาพที่สวยแล้วแบบฉุกเฉินอะไรประมาณนี้เราก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายก็ได้นะเพราะว่าคุณสมบัติของโทรศัพท์สมัยนี้มันก็ใช้ได้แล้วแหละอันนี้คือจะเป็นในเรื่องของถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอก็จบไปเนาะเรื่องที่2พี่ครับแล้วพี่ใช้อะไรแต่งภาพแล้วก็ตัดต่อวิดีโอหลักๆเนี่ยเราจะใช้2ตัวนี้นะครับจะเป็น iPad เนี่ยเราก็ใช้ทั้งหลักๆน่าจะมีตัดวิดีโอนิดๆหน่อยๆเพราะว่าไม่ได้จริงจังมากนะครับคลิปไหนสั้นๆแบบนี้อันนี้เป็น iPad Gen 8 นะครับ128 จิกก็ราคาประมาณหมื่นนิดๆ900อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งก็คือจะเป็นMacBook Air ปี 2018 อันนี้ก็ไว้สำหรับแบบแต่งภาพกับตัดต่อวิดีโอแล้วพี่ครับพี่ใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพหลักๆเราเนี่ยก็ใช้เป็น Lightroom Lightroom Photoshop อันนี้แต่งภาพนะครับแล้วก็ตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็จะมีตัดต่อทั้งใน iPad แล้วก็ในโน้ตบุ๊กบ้างถ้าไหนมันเยอะจริงๆเราก็จะตัดในโน้ตบุ๊กเนาะก็จะเป็นพวกแอปPremiere Pro แล้วก็จะเป็นถ้าในโทรศัพท์เนี่ยก็อาจจะเป็นพวก Luma Fusion นะครับซึ่งอันนี้เป็นแอปเสียตังค์นะสำหรับใครที่อยากศึกษาก็ลองไปดูได้นะอันนี้คือจะเป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับตัดต่อแต่งภาพต่างๆพวก
ต่อมานะคะจะเป็นอุปกรณ์แบบ accessory ต่างๆที่เราใช
accessory
้
อุปกรณ์เล็กๆต่างๆเริ่มที่แบตก่อนแล้วกันนะ
แบตอันแรกของนิกอนก่อนละกัน
แบตมีก้อนเรามีกี่ก้อน
อันนี้เรามี2ก้อนนะคะ
เรามี2ก้อนนะครับเพื่อแบบก้อนหนึ่งหมดเราก็จะได้ชาร์จนะครับ
แล้วถามว่ามีที่ชาร์จของนิกอนหรือเปล่า
มีที่ชาร์จไหมโอเคอันนี้เป็นที่ชาร์จของนิกอนไม่ใช่ของแท้นะของแท้เรามีแต่มันพังเราก็เลยไปซื้อตัวนี้มาคือตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมันสามารถเสียบใส่พวก
power bank อะไรเงี้ ย
power bank ได้นะครับเผื่อแบบเราไปไหนแล้วแบบแบตกล้องเราหมดเราก็แบบเสียบแบบตัวนี้คุณผู้ชมเสียบตัวนี้เสียบใส่ไว้แล้วก็แบบเอา power bank มาเสียบใส่แค่นี้มันก็ชาร์จนะครับไม่ต้องไปใช้ไฟบ้านให้เปลืองแล้วก็อันที่2คือแบต
GoPro
แบต GoPro ใช่ไหมพี่ใช้กี่ก้อนคะใช้2ก้อนนะครับตัวหนึ่งไว้ถ่ายอีกตัวหนึ่งก็สำรองไว้แล้วก็พออันนึงหมดเราก็ใช้สลับพี่แล้วพี่ชาร์จที่ไหนชาร์จเนี่ย GoPro ข้อดีของมันก็คือมันจะเพิ่มเติมมากับตัวนี้ครับก็คือตัวนี้มันจะเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้มันก็จะเสียบกับกล้อง GoPro ได้เลยมันก็จะเป็นแบบนี้เราก็ติดหมวกกันน็อกอีกฝั่ง
ตรงเนี้ยมันสามารถแบบใช้แบบเสียบไมค์ได้เนาะแล้วก็ชาร์จแบตได้ถูกไหม
มันมี2รูก็คือรูหนึ่งใช้เสียบไมค์สายไมค์เวลาเราพูดอะไรแบบนี้อันที่2ใช้แบบชาร์จได้เลยสำหรับแบบใครที่แบบขับรถไปด้วยชาร์จไปด้วยแบบนี้ชาร์จผ่าน power bank ได้เลยนะไม่ต้องแบบปิดเครื่องนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของ GoPro
ถามว่าราคาเท่าไหร่
อันนี้อยู่ที่ 1,700 ถึง 2,000 บาทเนาะตอนเราได้มาน่าจะ 1,700 มั้งแต่บางร้านก็ 2,000 ก็มีนะลองหาดูช่วงแบบโปรโมชั่นอะไรมานี้แล้วก็จะเป็นอะไร
ต่อไปจะเป็นเมมที่เราใช้นะคะ
เมมที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีเมมของกล้องถ่ายภาพกับเมมของกล้องถ่ายวิดีโอของ GoPro ของถ่ายภาพเนี่ยของ Nikon เราจะมี3ตัวก็คือตัวหนึ่งจะอัดอยู่ในตอนนั้นแหละอันที่2ก็จะมีของ SanDisk อันนี้เป็น Extreme Pro นะครับพยายามเลือกใช้ตัวที่อ่านเร็วๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นคลาสสิกนะก็32 จิกความเร็วในการอ่านเนี่ย95 เมกต่อวินะครับส่วนตัวนี้ตัวที่2 ค่อนข้างกากนิดนึงนะท่านผู้ชมอันนี้เขาแถมมาให้นะครับก็คือ8 จิกที่ตอนเราซื้อกล้องมาเขาแถมมาให้
แล้วก็ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือจะเป็นตัวเชื่อมเมม เป็นยังไง เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะครับ ก็คือเชื่อมเป็นแบบนี้ เวลาเราจะเอาไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายเนี่ย เราจะมาใส่โน้ตบุ๊กแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เสียบได้เลย เสียบ เราไม่ได้ถ่ายโอนไฟล์ผ่านแอปนะครับท่านผู้ชม เราถ่ายผ่านตัวนี้เลยเนาะก็จบไปเนาะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวไหนบ้าง
ต่อไปก็จะเป็นตัว
พวกขาตั้งกล้องพวกอันนี้ขาตั้งกล้องปกติ ใช้กับพวกโทรศัพท์หรือกล้องหรือ GoPro อะไรก็ได้ หรือกล้อง Nikon อะไรใหญ่ๆก็ได้เนาะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบไม้เซลฟี่ของทาง GoPro เลย
อันนี้เป็นสามารถยืดออกได้นะคุณผู้ชมเนาะ เผื่อแบบเวลาใครจะเซลฟี่ขับรถไปแล้วก็อยากเซลฟี่อะไรมาเนี่ย
ระยะไกล ข้างล่างก็มีนะคะตัวเนี้ยแบบสามารถที่จะตั้งได้ใช่ไหม
ข้างล่าง แล้วก็หมุนไป
แล้วก็วางนะคะแล้วก็ถ่ายได้เลย
อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของมันนิดนึงแล้วก็สามารถพับเก็บได้ง่ายนะครับผู้ชมเนาะ
โอเคต่อไปก็จะเป็นตัวนี้อันนี้คืออะไรนะ
เขาเรียกว่า housing หรือเปล่า แบบเวลาใช้แบบใครจะดำน้ำหรืออะไรแบบนี้หรือใส่กันฝนแบบนี้
กันฝนเพราะว่ามันจะมีทริปหนึ่งที่เราไปภูเก้างอมคลิปนั้นคือแบบฝนตก
ตกครับแต่เราไม่ได้ใส่นะเราใส่นี่
<laughs> ไอตัวที่ใส่มันก็จะมีอันนี้ใช่ไหมก็จะใช้คู่กันถูกไหม
แบบ ใครอยากเคาะ แล้วก็2ตัวนี้ใช่ไหม2ตัวนี้เขาเรียกว่า J hook นะครับท่านผู้ชมเนาะคือแบบใส่หมวกกันน็อกตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ20-30 บาทแล้วก็ตัว น็อตขันเกลียวตัวนี้ให้เราก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็
อันนี้ยังไม่ได้พูดเลย
อันนี้จะเป็นตัวแค่เช็ดเลนส์อุปกรณ์ทำความสะอาดเฉยๆเนาะน่าจะไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็น
power bank
power bank นะครับพวกเรามี2ตัวสำหรับออกเดินทางควรจะมีนะท่านผู้ชมเพราะว่าเผื่อเหตุฉุกเฉินโทรศัพท์แบตหมดหรืออะไรประมาณนี้อันนี้ของเป็นของ e-loop นะครับซึ่งตัวนี้อยู่ที่ 11,000 มิลลิแอมป์ส่วนตัวนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ 5,000 มิลลิแอมป์ก็มี 2 ตัว แต่คิดว่าครั้งถัดไปคิดว่าน่าจะเพิ่มความจุเผื่อไปอยู่หลายๆวันอะไรประมาณนี้เผื่อแบบไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มีปลั๊กไฟคิดว่าน่าจะเพิ่มเนาะแล้วก็พี่ทั้งหมดนี้พี่ใส่อุปกรณ์อะไรคะ ตรงนี้ครับ เราใช้ใส่กระเป๋าของนิกอนนะครับตอนที่เราซื้อมาตอนแรกเลยปกติเลยนะของนิกอน คือข้างในเนี่ยมันก็จะมีพวกมีช่องให้ใส่พวกกล้องให้ใส่พวกเลนส์แล้วก็มันจะมีพวกตัวนี้ด้วยกระเป๋าเลนส์อะไรพวกก้อนเล็กๆแบบนี้แล้วก็ใส่พวกเลนส์ตัวนี้ให้มันป้องกันการกระแทกแบบนี้
ป้องกัน อุปกรณ์พวกเนี้ยที่เราเอาใส่ในกระเป๋าตัวเนี้ยเราเอาไว้ตรงไหนของรถ
ส่วนมากหลักๆก็จะเป็นใต้เบาะ
ใต้ท้องรถเวฟ 125i ของเรานะคะ
ก็คือมันเบาะใหญ่มากนะคุณผู้ชมแล้วก็ใส่ตรงนั้นเก็บหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเราทั้งหมดนะก็ถือว่าค่าเสียหายค่อนข้างเยอะนะ <laughs> แต่ถ้าใครอยากสนใจอยากทำเนี่ยเริ่มที่คิดง่ายๆก่อนก็ได้นะเพราะว่าแรกๆเราก็เริ่มจากพวกตัวธรรมดานี่แหละจนสุดท้ายก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามยังไงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่าง ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยเนาะคลิปหน้าเนี่ยเราจะรีวิวอะไรต่อก็หรืออยากให้พวกเรารีวิวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับรถสายทัวริงของเราพี่แต่งเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้สำหรับอุปกรณ์ครั้งนี้น่าจะประมาณนี้เนาะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย กดติดตามครับผู้ชมตรงนี้เลย